โอ้ยฝนตกดีจังวันนี้
เนี่ยมาทำไอ้นี่กันวันนี้นะครับปลาเผาเกลือนะครับไปนะครับแบบเดี๋ยวว่า เวลาเราย่างปลาแล้วปลาไม่ติดตะแกรง
Wow.
ก่อนอื่น นะครับก่อนอื่นก็ใส่แป้งอเนกประสงค์นะครับแป้งสาลี นะครับครึ่งถ้วยตวงนะครับ แล้วก็เกลือถ้วยตวงนะครับใส่ไป แล้วก็จุ่มแป้งกันก่อนนะครับเพื่อว่าเวลาเราไปทา บนปลาเนี่ย เวลาเราย่างนี่ครับ ปลามันจะไม่ติดตะแกรง นะครับ แป้งเสร็จแล้วเอาสมุนไพรนะครับยัดเข้าไปในตอง
Wow.
นะครับ แล้วก็ที่เหลือใกล้ยกไปในปากเลยนะครับ
Wow.
โอเค นะครับ นะครับแล้วก็โป๊ะไปเลย นะครับเพื่อว่าเราย่างเนี่ย จะได้ไม่ติดตะแกรง
จ้า
ครับเรากลับด้านเลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม
หน้าตาคนทำดิ
หวานเจี๊ยบ
เย้หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานจวบ
หวานเจี๊ยบหรือหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเนี่ย นี่เห็นไหมคะพี่ชาญมันไม่ติดใช่ไหมเห็นไหม
มันไม่ติดไม่ติดนะครับ
ที่เราเอาเกลือกับแป้งนะคะแป้งสาลีเนี่ย
ผสมกันเลยมันจะง่ายกว่ากับที่ว่าเราทาแป้งแล้วไปทาเกลือ
เห็นไหม
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำหัวใจ